วันนี้ก็อยู่กันในเกม Minecraft เป็นเช่นเคยนะครับ เดี๋ยวภาคนี้ดูลักษณะดูนะครับ ดูแม่งลักษณะนะครับดู
เฮ้ย
จะดี ป๊อป
ไป
สภาพ แวดล้อม เสียงที่เป็นผู้ชายก็ไอ้นี่นะครับเสียงที่เป็นผู้หญิงก็ไอ้นู่นนะครับ แล้วก็เสียงผู้หญิงคนนึงก็ไม่ต้องนะครับ ไม่ได้เล่นด้วย
อยู่บ้านยันตอนนี้
ก็อยู่นี่ ไม่ได้ว่า
ไม่ได้เล่นน้องอยู่ตรงนี้เฉยๆอยู่ตรงนี้ไม่ไปไหนแต่คน
เปิดประตู
กินข้าวก่อนเลย
อย่าทำอะไร
กินข้าวเช้าก่อนเด้อ เอาไม่วัด กินน้ำแล้ว อยากเล่น
แตงโม ไม่ยอมแพ้
ขอเข้าห้องน้ำผู้ชายหน่อยละกัน
ไม่ยอมแพ้
ก็จะไปพักเดียว
เฮ้ ครูวิทยาศาสตร์เรียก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 ไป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 ทำทำทำ
เอ๊ะเอาคุณครูห้อง 2/1ปลอมๆได้ไหมเขาไม่อยากเป็นครูละ
ทำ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  ป๊อปเลยเป็น
ป๊อปอะไร
ผมจะบอก นี่รูคิปเปอร์
อันนี้คือลูกเปอร์ระเบิดนะคะ
ใช่ต้นเหตุก็คือไอ้นี่ไงต้นเหตุ
อะไร
นี่ไอ้นี่ไงมันทำให้คิปเปอร์ระเบิดโรงเรียนตั้งสองชั้นเนี่ยชั้นป .2 กับป .3
ม.2
ม.2 ม.3
อะไรด่ารุ่นพี่เหรอด่ารุ่นพี่เหรอ
บอกครูวิทยาศาสตร์หายหมดเลย
ขอเล่นหน่อยรุ่นพี่นะเอ็งอะไรกับมันไหนนะยานั้นนะยาหิวอ่ะ
ไม่บอก
ไปเจอ
อย่ามาทำถ้วยกูด้วยถ้วยกู
ได้แล้ว
ไอ ตักน้ำก็ไม่ได้อีกเนี่ย
ตักน้ำส้วมดิ
มันต้องไปตักน้ำส้วม
อยู่ห้องวิทยาศาสตร์กันหมด
เดี๋ยวไปใส่หน้ากากก่อนดีกว่า หน้ากากหน้ากากเราจะเอาหน้ากากเพชร
อีอีเขาไม่ใส่
ไม่เอาดีกว่าไม่เอาหน้ากาก
อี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 
เราไม่เอาหน้ากาก เราจะเอาหน้ากากอันนี้ เราเอาหน้ากาก
ชั้นไหนอะ
เราเอาหน้ากากเหล็ก
พี่อยู่ห้องวิทยาศาสตร์
ใส่หน้ากากเรียบร้อย ไม่ใส่หน้ากากดีกว่าหน้ากากมันขี้เหร่เกินไป ใส่หมวกด้วยใส่หมวกแล้วเป็นฮิปฮอปโจโจ
เต้นได้ดิโจอ้าวไม่ถ่ายวิดีโอ
โจ โจโจถ่ายอยู่โจโจ ครูดนตรีอยู่ไหนกูตกไปชั้นป.1เลยเนี่ยม.1
เดี๋ยวเราก็จะ ยาของเราก็จะเสร็จแล้ว
กูเรียน ม.2เยอะเกินไปกูก็เลยเรียกป.1
เขาอยู่ม.3นะ
เองยังไม่รู้เหรอว่าเองเราต้องใส่ก่อน
เร็ว
ครับโต๊ะ
เอาครับแล้วเอาคือมันไงทำอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่อย่าเพิ่งใส่อย่าเพิ่งใส่ไม่ใช่หวัดอย่าไม่ใช่หวัด
ห้องน้ำอยู่แล้ว
1 2 3อย่าไปยุ่งกล่องที่มันมีขวดสีแดงนะไม่ใช่ของเรา อย่าไปยุ่งมันกล่องของเรา
ไปไหนก็ไป
เอ้ยน้ำมัน
แล้วห้องน้ำ
ที่ต้มก่อนละที่ต้มยาทุยที่ปรุงยาของเรา
ไปไหน ที่ตุ้มยาที่ปรุง
ที่ปรุง
ตรงนี้คือของเราเด้อตรงนี้ของเรา
ของแม่งเอ้ยเด็กแม่งเยอะชิบหาย ใจเย็นดิมึง อะไร
ห้องน้ำ
ห้องน้ำผู้หญิง
อยู่ชั้นสอง
อยู่ชั้น 2ตรงที่มันเป็นรูอะ
ตักน้ำเยี่ยวเลย
ตักน้ำเยี่ยวไปทำอะไรเนี่ย โอ้มันจะมาทำวิทยาศาสตร์อะไรกันเยอะบ้าง
เขาทำ
ชั้นสอง ชั้นสองถึงแล้ว
เขาทำยาฮิวสักเก้าขวดก็ดีนะ
ชั้นสองแล้ว นี่มันชั้นหนึ่งเลยฮะ
น่ะ พื้นที่อยากไปหาน้องวินเทอร์ไหมครับ
มาชั้นสองแล้วไหน สองนี่ในห้องน้ำห้องน้ำที่มันไม่มีป้าย
ห้าม น้องจะหลับ
อย่ามายุ่งกับฉันนะ
เจอน้ำท่วมด้วย
ฉันจะยุ่ง
พี่
ฉันกำลังเล่นอยู่
หาลูกบอลอย่างนี้ให้พี่หน่อยได้ไหม ห้องวิทยาศาสตร์เยอะคนโตแล้วเนี่ย
ห้องวิทยาศาสตร์ เดี๋ยวไปรอกัน
ฮัลโหล
อยู่ม.3แล้วกัน
เราอยู่ม.3/1เราอยู่ม.3/1 ตอนนี้
แล้วกูได้บอกเราว่าอยู่3/1กูจะอยู่3/3ไหมฮะ อยู่ 3/2
เฮ้ย 3
มาอยู่ 3/2อยู่3/2ดีกว่าไม่อยู่3/3อยู่3/2เนี่ย
ที่โรงเรียนน้องเลย
เฮ้ยครู
ถ้าทิกเกอร์อยู่2/3ทิกเกอร์ก็ต้องอยู่2/3แต่
ทิกเกอร์อยู่3/3
โรงเรียนอะ 2 3 3แต่ทิกเกอร์ตอนนี้ตอนในไมค์ครับทิกเกอร์ต้องอยู่สองเพราะว่าทิกเกอร์
ไม่ นี่ก็ต้องอยู่1/3
เออใช่ แต่มันมี A B C ก็
มี
ทิกเกอร์ทิก
นั่นมันไม่มีห้อง3ต้องนี่ก็ต้องอยู่1/2
เออทิกเกอร์ต้องเป็นในนี้ ทิกเกอร์ต้องเป็นนักเรียนพี่กับมิวสิกก็ยังเป็นนักเรียนเลยเนาะ
เฮ้ย
เอได้ยามาแล้ว
ใช่ครูแล้วเมื่อไหร่ครูจะสอนเนี่ยครูฮะ
มึงไม่ได้ก็ไม่ได้ไลฟ์มัน
โอเคครูบอกให้กลับบ้านครูเราต้องกลับบ้าน
เสร็จแล้วเหรอ
ว้าวได้สำหรับนำเมล็ด
ยังไม่อยากกินยาหิวเลยอ่ะ
แค่ปลดบล็อกกรอบรูป
ทุกคนเรายังไม่ได้เรียนอะไรเลยกลับบ้านกันเถอะ
บล็อกกรอบรูปอยู่ไหน
พี่เราจะกลับบ้านแล้วเนี่ย
ขึ้นมันเกิดอะไรเกิดขึ้น
กลับบ้าน เป็น A B G M P N P C Enderman Enderman
ยาม
อันนี้อะไรเนี่ยสีดำๆที่อยู่ไหน
นี่ของโมเหรอ
นาทีไปไหน อันนี้
ทุกคนไม่รู้
เจอ
ทุกคนไม่รู้ว่าเราเป็น skeleton
บอย
เดิน
เดี๋ยว ต้องไปตักน้ำเยี่ยวก่อน พี่มาหลับที่บ้านนะ น้ำฉี่ก่อน พี่ทำยา เก้าอะไรเก้าแก้ว
กล่องลับนี่กล่องลับอยู่ที่ เก็บไว้ในห้องโคตร วงมันของฟันกู แตงโมบ้าสีชมพูใช่ไหม
น้ำลาย เหมือนน้ำลายไททัน
น้ำลายไททันอะไรล่ะน้ำลายไททันเป็นสีขาวไม่ใช่ ใสสีใสสีใส มันจะช้าเราต้องรีบวิ่งไปหลัง
อันนี้ตอนมืดแล้ว
ตอนมืดกำลังจะมาเนี่ย
นาทีพี่ขอนั่งด้วย เลย อันนี้อ่านได้แค่หนึ่งหน้าเหรอเขาอ่านได้สามหน้าดูพี่จะนั่งตรงนี้ได้ไหม นาทีพี่ขอนั่งตรงนี้ นาทีไปนั่งฝั่งนู้นดูก็ได้นะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยอยู่ข้างนี้รถหัวใจ
ไหน
เมื่อกี้หัวใจมันลดอ่ะ มันทำอะไร ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ทำอะไรนั่งนู้นก็ได้
ฮะ อย่าคว้างหัวใจมึงจะโง่ไปถึงปีชาติหน้าเลย
เขียนมาอยู่บ้านแต่ตัวเดียว
ไม่เจกให้สะดุ้ง
เยี่ยม
เป็นอะไร
แล้วทิกเกอร์เขาหลับกันหมดแล้ว
บ๊ายบาย